ผมต้องออกตัวก่อนเลยนะครับว่าถ้าผมพูดผิดตรงไหนผมก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษ skill ทุกอย่างที่ผมพูดออกมานั้น ผมพูดจากภาพที่เห็นไม่ได้อ่าน ไม่ได้แปลภาษาอังกฤษตรงนั้นเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่หลงเข้ามาชมผมก๋วยจั๊บครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จั๊บ Here We Go ครับ และตอนนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Royal Crown ครับ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำตัวละครกัน โอเคครับ เราไปดูตัวแรกกันดีกว่าครับ สาย Warrior ครับ skill ที่1นะครับ คือการฟันไปข้างหน้า 2 ครั้ง แบบนี้ มีระยะของมันอยู่ skill ที่ 2 คือการพุ่งไปข้างหน้า หากโดนศัตรูจะติดสถานะ stun แบบนี้ เปี้ยง ติด stun ชั่วขณะครับ ส่วนท่าที่ 3 คือการปาโล่อ้าว skill ulti ก็คือการปล่อยโล่ไปด้านหน้าแบบนี้ จะผลักศัตรูออกไปด้วย วิธีการเล่นของผมที่ผมหัดมานะก็คือ อาจจะแบบว่าปาท่านี้ไปก่อนติด slow แล้วก็พุ่งไปตีแล้วก็ฟัน หรืออาจจะพุ่ง stun แล้วค่อยฟันก็ได้ แล้วแต่คนถนัด แล้วแต่จังหวะมานี่ stun ฟันฟันตีตีปาโล่ปุ๊บผลักออกอะไรประมาณนี้ ผมอ่ะเคยลองเล่นกับคนแล้ว ซึ่งถ้าเล่นกับคนเนี่ยปาโล่อย่างเงี้ยมันติดสถานะด้วยนะ มันจะลดโล่ลดเกราะด้วยนะครับและท่าที่3นะครับ ถ้ามีศัตรูมากกว่า1ตัว มันก็จะชิ่งไปมาแบบนี้ นี่ แถมได้โล่เพิ่มด้วย โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นสายตีไกล sniper ชื่อ Bella นักธนู skill ที่1ยิงออกไปด้านหน้า เป็นจำนวน 4 ครั้ง skill ที่ 2 ยิงลูกศรไปข้างหน้า 1 ลูก skill ที่ 3 skill เหมือน dash ครับ skill หลบ ulti skill ที่ 4 skill ulti ก็คือกระโดดยิงลูกธนู skill แรกครับปุ๊บ1 2 3 4 skill 1ใช้แล้วสามารถเดินได้นะ skill ที่2นะครับปุ๊บ skill ที่2เนี่ยไม่สามารถเดินได้นะโอเคครับ อันนี้ skill ที่3คือ dash เอาไว้ dash หลบ ถ้ากำแพงเตี้ยๆเนี่ยสามารถกระโดดข้ามได้ยิงปั๊บกระโดดนี้ปุ๊บอย่างนี้ได้ ส่วน ulti นะครับคือ กระโดดขึ้นบนฟ้าและยิงธนูลงมาแบบนี้ปุ๊บปุ๊บ skill ulti ก็สามารถเดินได้เหมือนกัน เอาแบบไว้เดินเล็งเผื่อแบบอาจจะแบบว่าวอะไรอย่างนี้ แบบปุ๊บอุ้ยลุกปุ๊บว่าวล่ะแล้วก็เดินเข้ามา combo ที่ผมใช้นะ ผมก็จะใช้ 2 แล้วค่อยๆ1ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บแล้วปั๊บนี่ แล้วก็ dash หนี ประมาณนี้ โอเคครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปที่เราจะพูดถึงเป็นสาย Warrior เหมือนกัน ชื่อ Morgan นะครับ เป็นขวานใหญ่เหรอ เจ้าตัวเนี้ย มี skill 2 แบบ แบบแรกแบบสีฟ้า ก็คือท่าที่ 1 จะปล่อยกรงเล็บออกไปแค่เที่ยวเดียว ท่าที่ 2 ทุบพื้นไปด้านหน้าครับ ส่วนท่าที่ 3 เนี่ย เปลี่ยนสถานะของ skill อันเนี้ย ทำให้ skill 2 skill หน้าเนี่ย เปลี่ยนสี เปลี่ยนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันตรงนี้ เรามาดู skill ที่ 4 ก่อน skill ที่ 4 ก็คือ การ สร้าง barrier รอบตัวและทำ damage ทำความเสียหายรอบตัว นะครับเรามาดู skill ที่ 3 พอกด skill ที่ 3 และ skill ครั้งถัดไปจะเปลี่ยน skill ที่ 2 นะครับ จะเป็นการ stun ทุบพื้นไปด้านหน้าศัตรูที่โดนจะติด ส่วนท่าแรก กด 3 กับ 1 ปุ๊บ จะเปลี่ยนเป็นกรงเล็บเหมือนเดิมแต่ ไปและกลับประมาณนี้ ปุ๊บไปแล้วกลับ เราสามารถเดินได้นะตอนใช้ท่าหนึ่ง ไปปุ๊บแล้วก็หลบเดินกลับมาอะไรอย่างนี้ combo ที่ผมคิดว่าจะใช้นะครับ ก็คือกด 3 2 1 ไปเลยกด 3 2 1 นี่ เพราะว่ากดท่า3เนี่ยทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ 40% เป็นเวลา 3 วิ เราจะใช้วิ่งหนีวิ่งใส่ก็ได้ปุ๊บ แล้วก็กด ulti เปี้ยงเปี้ยงประมาณนี้ครับผม ตัวต่อไปนะครับเป็นสาย Assassin ชื่อว่า Violet โอ้โห damage 3 นะครับ แต่พลังป้องกัน 1 ความเร็ว 3 นะครับ skill ที่ 1 นะครับ เป็นการปาดาวกระจายออกไปด้านหน้า 3 อัน โดน damage ทั้งไปทั้งกลับนะ อย่างนี้ปุ๊บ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  skill ที่ 2 นะครับ คือปาโซ่ไปล็อกคู่ต่อสู้แล้วดึงเราเข้าไปหาศัตรู อย่างนี้ ปุ๊บมา ส่วน skill ที่ 3 จะทำให้เรา หายตัว wind walk นี่คือหายตัวชั่วขณะเป็นเวลา 1 วิ แต่ทำให้เราหายตัวเป็นเวลา 1 วินะครับ แล้วก็หายตัวปุ๊บแทงแล้วก็ปาปุ๊บปุ๊บปุ๊บส่วน ulti เสกร่างเงาของเราออกมาขึ้นมาครับ ร่างเงาก็จะช่วยเราตีแบบหนึ่งนะ อย่างนี้ปุ๊บ แต่การที่เราใช้ skill เนี่ย ร่างเงาจะไม่ใช้นะร่างเงาจะช่วยเราตีอย่างเดียว combo ที่ใช้ คือตัวมันนิ่มอ่ะมัน แต่ damage มันแรงก็ คิดว่าอาจจะต้องแบบพุ่งไป stun ก่อนปุ๊บแล้วก็ปาหอกตีตีตีแล้วก็อาจจะ wind walk หนี เพราะว่าสู้ตรงๆอาจจะไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวมันนิ่มดูดิ แล้ว damage ก็แบบมันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่อ่ะมันเป็นสายแบบ last shot ว่าง่ายๆเป็น carry เอาไว้แบบลอบทำร้ายครับ โอเคครับ ตัวต่อไปชื่อโอลินะครับ เป็นสาย support skill ที่ 1 คือศัตรูที่โดนนี้จะถูกขังอยู่กับที่เป็นเวลา 1.5 วิ ส่วน skill ที่ 2 ครับ เป็นการใส่โล่และจะมีการชาร์จพลังอย่างนี้ปึ้ม เมื่อครบกำหนดเวลาก็จะระเบิดครับ ส่วน skill ที่ 3 ถ้ากดใส่ตัวเองจะเป็นการฮิวเลือด แต่ถ้ากดใส่ศัตรูก็จะทำการเป็นการแบบทำ damage ต่อเนื่อง โอเคครับ ส่วน ulti คือการ heal พร้อมทำ damage เป็นในตัว แล้วผลักศัตรูที่อยู่รอบข้างออก แต่ skill นี้ห้ามเดินนะครับ ถ้าเดินปุ๊บหลุดทันทีเลย เนี่ย ถ้าเดินปุ๊บหลุดทันทีเลย เป็น skill ที่ห้ามเดิน ซึ่งมันเป็นสาย support เนี่ย มันไม่ได้เอาไปบวกใครอยู่แล้ว แต่ถ้าเราบวกคนเดียวอย่างเงี้ย ผมคิดว่าใส่ท่า2ท่า1แล้วก็ท่า3แต่คือว่าเราอ่ะไม่ใช่ตัว damage หลักอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็ใช้ท่า2ให้เพื่อน ใช้ท่า3ให้เพื่อน แล้วก็คอย stun ให้เพื่อนอยู่ไกลๆ โอเคครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปของเราก็คือ ซอนย่านะครับ เป็นสาย warrior แต่ถือหอกครับ ตัวเนี้ยผมซื้อเพราะว่าผมชอบมากแบบอาวุธการบุกโหดมาก ท่าที่1นะครับ คือการกระโดดไปยังเป้าหมายที่เราเลือก และทำ damage กระโดดอย่างเงี้ยปั้งครับ ท่าที่2นะครับ คือการปั่นปุ้งปั่น2ทีครับ ปั่นไปด้านหน้า ท่าที่3นะครับ คือการชาร์จพลังแล้วปล่อยระเบิดนะครับ แบบนี้ อ๋อ ถ้าตีแบบว่าตีเร็วขึ้นและรีเลือดเร็วขึ้นนะครับ buff 10โอเคครับ ส่วนอันนี้ ulti คือการระเบิดพื้น วิธีการ combo เนี่ย เท่าที่ผมพอเนี่ยนะ ก็คือใช้ 3 1 2 หรือว่าจะ 1 2 3เลยก็ได้ก็คือ 1 2 3 แล้วระเบิดก็ได้ อ๋อ ถ้า 3 ติดสถานะ stun ด้วยนะครับ ก็อาจจะแบบว่าใช้ combo 3 นั่นแหละ 3 1 2 ประมาณนี้ เห็นแล้ว เห็นมาแล้ว กด 3 1 2 ปุ๊บน่ะถ้า stun แล้วก็ ulti ทีนึง โอ้โห สุดยอด โอเคครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยเนาะ ตัวต่อไปนะครับ ชื่อ Spark ครับ สาย mage skill ที่1นะครับ คือการยิงสายฟ้าไปด้านหน้าครับ แบบนี้นะครับ เปี้ยงครับ skill ที่2คือการวางโล่ วางนี่ครับ วางกับดักไฟฟ้านะครับ skill ที่3คือ teleport นะครับ teleport ไปยังจุดที่เรายืนอยู่ โอเคครับ ulti คือวางระเบิดไฟฟ้านะครับ แบบนี้ แล้วก็จะดูดศัตรูลงมาตรงกลางนะครับ ซึ่งมันจะมี combo ของมันอยู่ ใช้ skill ที่2บวก1จะติดสถานะ stun เหมือนกันแบบนี้ ปุ๊บ นี่ครับ จะต้องให้ศัตรูอยู่ระหว่างเส้นของ skill 1จะติดสถานะ stun ถ้ายิงอย่างเดียวเนี่ยไม่ stun ถ้าอย่างเงี้ย ก็ไม่ stun เจ้าสายฟ้าที่ทุกคนเห็นรอบตัวนั้น จะทำให้ damage ไฟฟ้าแรงขึ้นครับ เป็นแบบว่าเหมือน buff นี่แบบนี้ โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับ Stepan นะครับ ถ้าผมอ่านผิดยังไงผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นสาย warrior นะครับหอกโล่นะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบว่ามี2 skill เหมือนกัน เป็นแบบว่าตีไกลกับตีใกล้ ตอนเนี้ยคือเราตีไกล ตีธรรมดาตีไกลนะครับ ท่าที่1ก็จะเป็นการปาหอกแบบนี้ ปาหอกแล้วทำให้เราเดินเร็วด้วยนะครับ เดินเร็วเป็นเวลา2วิ ส่วนท่าที่2ทำให้เพิ่มพลังโจมตีครั้งถัดไป ตอนนี้ตี107พอกดปุ๊บ ตี117นะ ส่วนท่าที่3เนี่ยเป็นการสลับจากตีไกลเป็นตีใกล้เดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายนะ ข้ามไปที่ ulti ก่อน ulti คือการระเบิดพลังทำให้เราโจมตีแรงขึ้นและ เดินไวขึ้นครับสมมติว่าตอนนี้เราตี107นะเรากดปุ๊บ ตีเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลยแล้วก็วิ่งเร็วขึ้น โอเคครับ เรากลับมาที่ skill ที่3 skill ที่3คือการกด swap พอกดปุ๊บ จะทำให้เราตีใกล้ แบบนี้ skill ที่1ก็จะกลายเป็นแทง skill ที่2คือการปั่น โอ้ยอย่างนี้ combo อ่ะ combo ที่ผมคิดไว้ก็คือ ปาหอก แล้วกดนี่แล้วก็ swap ปุ๊บเข้าไปใต้เข้าไปแทงโอ้โหมันได้4 skill เลยเนี่ยโกอยู่นะเนี่ย แล้วก็แลกมาด้วยความแบบกดยากนิดนึง โอเคครับไปที่ตัวต่อไปนะครับชื่อ Cheff เหรอ CHEFF Cheff เป็น sniper นะครับไม่ใช่เป็นพ่อครัวนะ เป็นสายปืนไหน skill แรกเพิ่ม damage critical นะครับ พอกดอ่านตอนนี้ยิงเท่าไหร่112อ๋อยิงเจาะเกราะด้วยยิงธรรมดาเจาะเกราะด้วย โอเคครับ ทำให้เพิ่ม damage critical แล้วก็ move speed ด้วยนะครับ ตอนนี้ยิงธรรมดานะพอกดปุ๊บเปี้ยงเห็นไหมวิ่งไว เอฟเฟกต์วิ่งไว skill ที่2คือยิงระเบิดไปตรงที่ mark แบบนี้ skill ที่3คือปล่อยควันระเบิดควันไว้ครับ นี่ skill ที่ 4 คือ sniper ยิงระยะไกล 3 เม็ด 1 2 3 ประมาณนี้ปุ้ง combo เท่าที่ผม เล่นนะก็คือ ใช้ 3 2 1 อาจจะแบบปิดตาไปก่อนปุ๊บเปี้ยง แล้วก็ยิง หรือ คุณอาจจะแบบกลัวพลาดก็ใช้ 2 3 1 ก็ได้ อาจจะแบบให้ติดสถานะ stun ก่อน ดักหน้าปุ๊บ stun ปุ๊บ ไม่เห็น stun เลย ไม่ stun เนี่ย นะครับแบบว่าโดนระเบิดเฉยๆ ก็อาจจะเป็นแบบ combo อาจจะเป็น 2 2 3 1 ก็ได้แล้วแต่จังหวะนะครับโอเคครับไปดูตัวต่อไปกันเลยเนาะ โอเคครับตัวต่อไปนะครับก็มีชื่อว่า Selkie นะครับโอเคครับ skill แรกก็คือการโยนระเบิดไปด้านหน้าครับเหมือนยิงวิถีโค้งไปด้านหน้าครับแบบนี้ปิ้วปุ้ม ส่วนท่าที่2นี่ครับเป็นการยิงออกไปด้านหน้าครับ ยิงเป็นแนวตรงทำให้ติดสถานะ slow ครับ ส่วนท่านี้เป็นการปาระเบิด ulti ครับห้ามขยับนะถ้า ยิงปุ๊บแล้วขยับก็คือหลุดเลยนะ โอเคครับไปดูตัวต่อไปกันเลยครับตัวละครต่อไปนะครับชื่อ Alicia นะครับ เป็นสาย warrior เหมือนกัน โอเคครับ โอเคครับ skill ที่1คือการ แทงไปข้างหน้าครับเปี้ยงติดสถานะ slow skill ที่2คือการ dash นะครับ dash แล้วทำให้ตีครั้งต่อไปแรงขึ้นส่วน skill ที่3คือ ปั่นนะครับ ทำให้เราได้โล่เพิ่ม ulti ก็คือ แทงไปข้างหน้าครับ แทงไปข้างหน้า อย่างนี้ โอเคครับ skill ที่2นะครับ skill dash ถ้าเรา dash แล้ว ใช้ skill 3ปุ๊บ skill ที่2จะรี cooldown ทันที แบบนี้ dash เข้าไปตี skill ปุ๊บปุ๊บมามันก็จะ รี cooldown ทันทีทำให้สามารถใช้ได้2ครั้งปุ๊บ แต่ถ้าเราใช้ skill 2แล้วใช้ skill 1 cooldown จะลดลง2วิ นะนี่ dash cooldown จะลดลง2วิแต่ถ้าใช้อันนี้ปุ๊บ dash skill จะรีทันที เราใช้นี้ปั๊บเราใช้ท่า1ปุ๊บจะลดครึ่งหนึ่งแต่ถ้าเราใช้ ท่านี้ปุ๊บเราใช้ท่า3ปุ๊บจะลดทันที เอาไว้ combo อย่างนี้ combo ที่ต้องใช้ก็คือ2 3 2 1แบบนี้นะครับ 2 3 2 1 แบบนี้ แล้วก็แทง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 แล้วก็อ๋อ ประมาณนี้ครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนะก็คือมินาเหรอ นินาเป็น support ครับสายแม่ครัวแน่เลยอะ ดูจากถือกระทะแล้วจะเป็นแบบสาย heal นะ skill ที่1ครับคือการผลักศัตรูออกไป โดยการเอากระทะฟาดครับ skill ที่2เหมือนวางอาหารไว้ พอเราไปหยิบปุ๊บ จะทำให้วิ่งเร็วขึ้น ส่วน skill ที่3ครับคือการวาง เค้กลาวานะครับทำให้ศัตรูที่เดินผ่านเนี่ยกระเด็นออกแล้วติดสถานะ slow นี่ไปไกลนะครับ ส่วนนี้อาหารครับ cooking เอาไว้แบบฮิวเลือดเพื่อนนะครับ เป็นสาย support ไม่ combo น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมากคือแบบเอาไว้ sup เพื่อน โอเคครับ ตัวต่อไป มีชื่อว่า Coric สายปั่นแน่เลยพวกเนี้ย โอเคครับ skill ที่1คือการโอ้ปั่นจริงด้วยปัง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 เมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยคือมันสามารถกดหยุดเองได้ด้วยนะ skill ที่2ครับพอกดปุ๊บจะวิ่งเร็วแล้วก็ตีครั้งต่อไปจะเป็นการทุบทำให้ มึนงง นี่ครับนี่ลดเกาะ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  ส่วน skill ที่3เพิ่มโล่ครับ ulti ก็คือนี่ระเบิดปัตตภีวิธีการ combo ครับที่ผมคิดไว้นะคือ กด2ตีแล้วก็ปั่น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 ทุบก่อนแล้วค่อยใช้โล่ก็ได้เพราะว่ามันจะติดสถานะงงนิดนึง วืดปั้งแล้วก็ใช้โล่แล้วก็ปั่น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 ตัวต่อไปนะครับก็ชื่อว่าบราทิสนะครับ น่าจะเป็นสายแท้งโอ้โหนี่ไง สาย full tank เลยนะฮะ ถือโล่ขนาดนี้อาจจะเป็นสายเวทก็ได้ ท่าที่1ครับ ก็คือการเอาโล่กระแทกหน้าศัตรูนะครับ skill ที่2คือการ เพิ่มโล่หมู่นะครับ เหมือนจะ move speed ด้วยนะเพิ่มโล่และ move speed ด้วย ส่วนท่าที่3นะครับ เหมือน ทำให้วิ่งเร็วขึ้น ทำให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็อาจจะแบบ อ๋อใช่จริงด้วยทำให้วิ่งเร็วขึ้น และ heal เหรอกดครั้งที่2คือ heal เหรอ อาจจะ heal 5% เหรอครับ ส่วน ulti ก็คือ การสร้างโล่ครับ สร้างโล่หมู่ทำให้เดินเร็วขึ้น 15% ครับเป็นเวลา3วิตัวต่อไป เป็น Assassin ครับสายหมัดสายอยู่กับหมาครับสายหมัด โอเคครับ skill ที่1คือการต่อยไปข้างหน้าครับ skill ที่2ครับคือการ ชาร์จหมัดครับเขาต่อยครั้งเขากดอีกทีนึงจะเป็นการทุบพื้นครับ skill ที่3นะครับคือการ เสก summon ขึ้นมานะครับเป็นลูกไฟ ครับ ulti คือการกระโดดทุบพื้นครับ นี่ครับ ซึ่ง combo ที่ผมใช้อย่างเงี้ยคือการ กด2ก่อนแล้วก็ dash เข้าไปแล้วก็กด2อีกทีนึงแล้วก็กดลูกไฟ ซึ่งไอ้ passive ที่ติดตัวเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะทำให้แบบ ต่อยแรงขึ้นนะอาจจะแบบทำให้ skill แรงขึ้น ถ้าสังเกตที่พื้นนะครับว่าเวลาเราใช้ skill เนี่ยมันจะมี อะไรสีขอบๆขึ้นมาอยู่อันนั้นแบบจะทำแบบอาจจะทำให้เราแบบ skill แรงขึ้นก็ได้ โอเคครับเราไปดูตัวต่อไปกันเนาะตัวต่อไปนะครับชื่อว่า Melia นะครับเป็นสาย mage skill ที่1นะครับเป็นการโยนกระรอกไปนะครับถ้ามีศัตรูเดินเข้ามาใกล้ๆเจ้าตัวนี้ก็จะระเบิดทันทีเลย ท่าที่2นะครับคือการ ปล่อยลากไม้ออกไปครับสามารถกดได้ กดให้มันแตกตรงไหนก็ได้หนึ่งครั้งหรือว่าจะให้แตกสุดที่ปลายก็ได้ครับ ท่าที่3คือการสร้างโล่และให้เพื่อนและตัวเราเองด้วยครับทำให้วิ่งเร็วขึ้นและได้โล่ด้วย สมมติว่าอยู่ใกล้ๆปุ๊บ กด อย่างนี้ก็ได้ ส่วน ulti ก็คือชาร์จปล่อยเรียกหนามครับ ประมาณนี้ตัวต่อไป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  ชื่อว่าอีเดนนะครับเป็นสาย support ดูจากเครื่องดนตรีแล้วน่าจะเป็นแบบว่าสายเพิ่มพลัง damage ซะมากกว่า น่าจะใช่ skill ที่1ครับคือการโยน กล่องเสียงไว้ครับทำความเสียหาย เป็นวงกว้างนะครับเป็นวงกลมดีกว่ามันไม่ค่อยกว้างเลยมันเป็นวงกลม ส่วนท่าที่2นะครับ เป็นการแบบว่าเพิ่ม speed move speed ให้กับตัวเราและเพื่อนๆเป็นเวลา3วิทำให้ตีเร็วแล้วก็เดินเดินไว ส่วนอันนี้ คือการ อะไรอ่ะ ส่วนท่าที่3นะครับคือการเพิ่มโล่นะครับ กดอีกทีนึงก็เป็นการหยุดนะครับ เพิ่มโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมแต่ทำให้เราเดินช้าลง ส่วน ulti นะครับ เป็นการ ปล่อยคลื่นดนตรีไปด้านหน้านะครับ สามารถเดินได้นะ เป็นแบบสาย support เดี๋ยวเพิ่มโล่เพิ่มไอ้นี่เดี๋ยวตีเร็วตีแรง สามารถเดินได้ โอเคครับไปดูตัวต่อไปกันนะ ตัวต่อไปไคด้านะครับเป็นสาย warrior นี่เป็น samurai man เปล่า
Passive นะครับ ก็คือว่าทุกๆ10วินะครับ เราจะมีดาวกระจายติดตัวโผล่ขึ้นมา1อัน แต่ถ้าเราปาไปปุ๊บ เราจะได้โล่ป้องกันพลังโจมตีครับผม
skill ที่1นะครับคือการปาดาวกระจาย ไปด้านหน้านะครับทำให้เกิดสถานะ stun นะครับโอ้โหระยะใกล้มากนะ แบบใกล้ติดตัวเลยอะ แบบนี้ครับ ปุ๊บ ระเบิด skill ที่2ครับคือการปั่น skill ที่3ครับคือการ dash ไปข้างหน้าครับ ทำความเสียหาย ให้กับสิ่งที่พุ่งชนนะครับ ส่วน ulti ก็คือการ สร้างโดมครอบครับ ซึ่งอย่างเงี้ย มันจะครอบจะไม่ติด stun แต่ถ้า เราสร้างโดมครอบโดนศัตรูพอดี จะติดสถานะ stun ทันที แต่เราออกมาได้ครับ แต่ศัตรูออกมาไม่ได้ ซึ่งถ้าศัตรูเดินออกมา ก็จะติด stun คือเดินชนขอบก็ stun เลยอะครับ โอเคครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะ มีชื่อว่า ซาชาเหรอ ซาชา เป็นสาย assassin โอ้ skill ที่1นะครับ คือการปาพัดไปด้านหน้า ซึ่งถ้าโดนศัตรูปุ๊บ มันจะขยายออก แล้วก็ทำ damage เป็นวงกว้างนะครับ จังหวะนั้นอ่ะ จะทำให้เราวิ่งไวขึ้นด้วย แบบนี้ ปุ๊บ เห็นไหม วิ่งไวขึ้น skill ที่2นะครับ dash เข้าไปพัดแล้วก็ปั่นอีกทีนึงครับ สามารถกดได้2ครั้งนะ ครั้งแรกก็คือ dash เข้าไปพัด ครั้งที่2ก็คือพัดอีกทีหนึ่ง skill ที่3คือการ ปล่อย หัวใจไปครับ บอกรักทำให้ติดสถานะ stun นั่นแหละ มึนงงก็คือ stun นั่นแหละ จะทำแบบทำให้แต่ทำให้เราศัตรูมันเดินตามเรา ส่วน ulti นะครับก็คือการปล่อย คลื่นพายุไปด้านหน้านะครับ สามารถเดินได้นะครับ skill นี้ ตัวต่อไปนะครับ เอลมาเหรอ เอมมาโอ้ มีน้องหมา skill ที่1นะครับ คือการ เพิ่มความเร็วโจมตีและ วิ่งเร็วให้กับน้องหมาและเรานะครับ แบบนี้ skill ที่2คือการ dash ไปข้างหน้านะครับ และยิงรัวๆ จำนวน3วินะครับ skill ที่3คือสั่งให้หมา ไปโจมตี หรือไปเปิดเดินไปตรงที่เราแบบอยากให้ไปเปิดสมมติว่าเราอยากให้ไปดูหญ้าตรงนี้ ไปดูหญ้าหน่อยมีคนอยู่เปล่า ไปดูหญ้าให้หน่อย อะไรประมาณนี้ครับมาถ้าไม่มีเราก็ dash เข้าไป 1 2 3ส่วน ulti นะครับ จะทำให้ หมาเราตีไวตีเดินเร็วขึ้นครับผมโอเคครับ ประมาณนี้ ตัวสุดท้ายนะครับ มิลูเหรอ เป็นสาย support นี่สาย heal เลือดแน่เลยเนี่ย Basic Attack Healing โห เป็นแบบ ตัว heal โดยแท้เลยอะ ซึ่งตัวนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ skill ของเขามากเท่าไหร่ โอเคครับ skill แรกนะครับ ก็คือการโยนไม้กวาดนะครับทำความเสียหาย เป็นวงกว้างนะครับ skill ที่2ครับคือการ dash เข้าไปครับ dash เข้าไป skill ส่วน skill ที่4นะครับทำให้เพิ่มโล่นะครับ เพิ่มโล่ให้กับเพื่อนและตัวเราเอง ต้องเลือกใส่ได้1คนนะ skill ulti นะครับ ก็คือจะเสกให้คนที่อยู่รอบข้างเรากลายเป็นแมวทำให้ไม่สามารถโจมตีเราได้ แบบนี้ โอ้เป็นแมวให้หมดเลย โอ้ไม่ธรรมดา โอเคครับ ก็ จบไปแล้วนะครับกับการ รีวิวตัวละครทั้งหมด ซึ่งถ้ามีข้อผิดพลาดอะไร หรือข้อมูลไหนผิดพลาด หรือผมพูดมั่ว ผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ใครที่อยาก แนะนำติชม สามารถแนะนำติชมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย